แล้วผมเก็บเพชรสองร้อยบี้มาเปิดแล้วมันออกเลยไง <coughs> แล้วมันออกให้ผมเลยอ่ะ นี่ผมก็ได้ใช้คู่กับรูดงรูเดียเลยดีทั้งเนี้ย ออกง่ายจังว่ารอบนี้ <coughs> ที่ตอนแรกผมไกลเปิดคู่ตู้ล่างแต่ผมคิดไปคิดมา <coughs> เปิดตู้บนดีกว่า เปิดตู้บนมันก็ออก มันออกเลย ไอดีอื่นเนาะไม่มีอย่างงี้หรอก ออกแต่ไอดีหลักไอดีรองไอดีปากินั่นแหละ ดีวินดูอ่ะโอ้โหเปิดไปโคตรเยอะไม่ออก นะ บวกไปเลย มากกว่าแต่ผมน่าจะนี้ไปให้รูเดียสหรอเดี๋ยวนะ วันนี้ผมปลดประจำการอยู่อะดิ เดี๋ยวผมขอทีมหลักเข้ามาหน่อยสิ เหมือนทีนี้จะได้ได้ของรูเดียสแค่อันเดียวปะเนี่ย ทำไมตัวผมมันเยอะจังวะ ไทจีน่าจะออก ไม่เล่นไม่ได้เข้ามาแบบว่าจัดทีมนานเลยอะดิ <coughs> ปกตินี่น่าจะมาแทนรูเดีย เฮเลนเหรอ เออจะเอาเฮเลนออก เออแต่แรกก็น้อยแฮะ ผมรู้แล้วผมอาจจะต้องโยกม็อบ แต่ถ้าผมชอบสองตัวผมชอบรูเดียนมากกว่ามั้งแต่ว่าไม้ก็เยอะเยอะจัดเลยนะ สองตัวเลย โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปโยกเกียร์สักครู่นะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ ผมก็ได้ทำการโยกเกียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ได้โยกเอ่อลูเดียสนะครับแล้วก็มาซิลผมก็ได้ลดแร่นะเพราะว่าผมคิดว่า อัปเกรดธาตุให้รูเดียสน่าจะเกินพอละ ผมก็เลยมองว่าให้มาซิลเนี่ยมาป่วนดีกว่านะครับโดยการที่ใช้ skill นี้นะครับที่กว้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเนี่ย มาใบ้ดีกว่าแล้วให้รูเดียสช่วยด้วยนะครับ เกียร์ก็ลั่นๆเลยนะครับไอดีนี้นะครับ ให้กดผิดนะครับ เฮ้ยจริงผมว่าใส่รองเท้าก็ดีนะอย่างนั้นนะ แต่นี่มันก็ได้ stat ด้วยแหละเอาใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าใส่รองเท้าก็ดีนะเพราะว่ามาซิลมันเดินช้านะครับ ก็จะได้เดินเร็วขึ้นมาหน่อยผมว่าก็ดีอะ ผมว่ามาซิลเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้า มันไล่ช้ามันเก่งก็จริงนะแต่มันไล่ช้านะคนเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันตั้งแต่วันแรกผมบอกไปว่า มันเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งแต่ว่า ข้อเสียมาหลายๆอย่างนะครับ โดนขัดง่ายนี่แหละคือต่อให้ skill มันดีแค่ไหนแต่ถ้ามันโดนขัดง่ายอ่ะมันก็ ใช้ยากนะครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่าเออตำนานเขาจะหาวิธีการแก้จุดๆนี้ยังไงเนี่ย ซึ่งตำนานเขาก็คงไปลองแล้วแล้วเขาคงแก้จุดนี้ไม่ได้นะครับคือตัวน้องเนี่ยก็ ระยะยืนก็โอเคนะ แต่ในเรื่องของการที่ มันไล่ช้าด้วยมันขัดง่ายนะสล็อตขัดได้นะครับแล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่น้องเนี่ยช้านะครับ อืมมันก็เลยหลายๆปัจจัยนะ อ่าถ้าเป็นทีมนี้ผมน่าจะต้องเอา เฮเลน ถ้าผมไม่ใช้บากิเนี่ยผมว่าบากิผมก็ไม่ใช้แล้วหรอ ผมใส่เกียร์อย่างนี้แสดงว่าไม่ใช้แล้ว โอ้ใช้ไหมคางูระแทนเหรอ แป๊บนะ ผมแบบ เล่นหลายดีแล้วมันมันรวนนะระบบมันลงมันรวนนะครับ เออ บากิผมไม่น่าจะหลุดทีมไปแล้วนะครับ เออแต่ที่จริงน่าโยกเกียร์บากิมาให้เนาะ เดี๋ยวก็หลุดทีมละ เนี่ยสองชิ้นเนี่ยเออเดี๋ยวผมค่อยโยกแล้ว เออ แต่นี้ก็ลดแรกสองจุดเหมือนกันนะ แต่นั้น stat ดีกว่าเออเดี๋ยวค่อยคิดลั่น อ่ายานามิไทจิอ่าเกียร์อย่างนี้ใช้ว่าใช้อยู่ ดูง่ายมากเลยตัวเดียวผมใช้อยู่คือผมจะใส่เกียร์ให้มันค่อนข้างสุดอะ อย่างเนี้ยผมก็ใส่เกียร์ให้สุดมากนะ นี่ เออแต่หมวกแก๊ป ว่องไวเหรอ เออน่าใส่ให้ไอดอนนี้เหมือนกันนะเนี่ยหมวกแกร็บแล้วก็เอา โหได้โยกยกใหญ่แน่เลยเดี๋ยวผมค่อยโยกนอกรอบได้นะ ขี้เกียจอยู่ นะ ไป ให้ทีนี้ไปก่อนนะ เฮ้ยมาซิลไม่ได้ใส่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับก็ เนี่ยเห็นไหมน้องจะเดินช้านะครับต้องการตัวบัฟวิ่งเดินอย่างมากนะครับ ต่อให้ skill ดีแค่ไหนแต่ไม่ได้ไล่มันก็เท่านั้นนะครับนี่นะครับเห็นไหมม่วงๆนะครับก็คือใบนะครับไอ้ม่วงๆนะครับ แต่มันลึกไปข้างหลังนู้นเลยนะครับแต่เนี่ยทุกคนจะเห็นป่าว่ามันโดน stun โดยสล็อตนะครับส่วนใหญ่นะครับ คือแค่สล็อตก็คืออยู่แล้วอะ ถ้าสล็อตมันไล่เร็วแล้วมันเห็นผลชัดเจนกว่านะ ส่วนตัวน้อง <laughs> ก็ตามนั้นเลย นะครับ ไป ไปกันต่อ ปึ๊บทีมหลักเลยไป เดี๋ยวผมบอกเลยเอารูเดียกลับมาใช้ผมบอกเลยว่าลั่นมากแน่ แต่ผมอยากเปลี่ยนเนาะ อืมผมว่าผมลองโยกอีกสักนิดดีกว่า อืมสักครู่ทุกคนแล้วผมก็ได้ไปโยกเกียร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โยกเกียร์อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่า น่าจะดีสุดแล้วมั้ง เพราะว่าจะได้ลดแร่ตัวนี้เยอะหน่อย แร่ก็จะปล่อยได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ค่อยมีใครอยากมาตีผมหรอกนะเอาจริงๆอะ คือทีมตั้งรับนี่คือโล่งอะผมให้ดูเลย ไม่มีใครกล้ามาตีผมอะ หลีกนี่คือแบบว่ากลัวจัดอะ คือมันลั่นจัดแล้วไง ใครๆเจอนี่คือก็ไม่ตีผมนี่ผมเมื่อกี้ผมรีเพราะว่าไม่ตีคนไทยนะครับ อยู่กิวลงก็ไม่ตีคนไทยนะ คนไทยด้วยกันเว้ย จะนัวกันทำไม เนี่ยดูดิมันลั่นเนี่ยดูดิสลงสล็อตเนี่ย นี่ขนาดรถแร่เนี่ยโหแต่ว่าไอ้ไอ้ ไอ้คุณกินนี่ใช้แร่เยอะจริงเหรอ โหน่าต้องลดแร่คนกินด้วย แต่คนกินผมลดแร่สองจุดเองนะ แล้วผมใส่ โอ้นี่ก็พันเจ็ดว่ะ นี่สองพันเลยเหรอ โอ้แต่ลดแร่นี่น้อยว่ะ โอ้ เออน่าเอาอันนี้สลับกับคนกินเนาะ สักครู่นะทุกคนสลับแหละ <laughs> ผมโยกพัง โยกพัง เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวไปดูดิว่าในเกมจริงๆจะเป็นยังไงเพราะว่าผมแม็กสองตัวไง ผมว่าโยกไปตัวไหนก็ค่าพอๆกันนะ จะอยู่ไหมเนี่ยไอ การบินผมเนี่ยจะการบินดุอยู่ไหมเนี่ย ทีมภาพพื้นเขาน่าจะเหลืองอะผมบอกเลย แต่โหแต่เขาบินเร็วมาก โอ้โหโอ้โอ้โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว เผลอๆนี่ป้อมบึ้มได้เลยนะครับ เอออยู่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  กันอยู่อยู่ เรียบร้อย เฮ้ยเริ่มปล่อยตัวลื่นนะนี่แรกก็โอเคนะ ถือว่าสมดุลนะตอนนี้ ถือว่าได้อยู่ ไป ทำไมกดทำไมมันบอกมันไม่สั่งตัวให้ผมเนี่ย โอ้โหเหลืองเลยฝั่งตรงข้ามเหลืองเลย อือหือ ชิวๆเลย อ๋อผมลืมเอาม็อบออกด้วย ก็ว่าอยู่ โหเอาม็อบมาใช้ว่ะ ผมใช้ลูเดียสดีกว่า เพราะว่าผมจะเอามาคอมโบหยุดห้าวิอะ จริงเอเลนมันก็น่าเอามาคอมโบหยุดห้าวินะ แต่ไม้มันเยอะแล้วอะดิ เฮ้ย เออแต่ผมไม่รับแล้ว ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วขอถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ ทีหลังก็อัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ